ถึงไหนแล้วตะกี้ได้กี่นาที เห็นไหมนี่ ไม่เอาขาตั้งมามันก็เลยไม่เห็น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่ แม่น้อยอยากกินผักเยอะๆ แต่ไม่ได้กินดิบนะ ไม่มีผักบุ้งไม่มี ไม่มีอะไรนะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้ว ถ้าเราซื้อของมาใส่ตู้เย็นนะ โอ้ยร้อน มันมันก็จะเน่า เพราะแม่น้อยไม่อยู่ พรุ่งนี้แม่น้อยเดินทางแล้ว ขึ้นเครื่องเก้าโมงเช้าแล้วทุกคน ถ้าเราซื้ออาหารมาไว้ มันก็จะเน่า ไม่มีใครกินใช่ไหม อุ้ยร้อน โอ้ย เดี๋ยวแม่น้อยก็จะไปซื้อ ซื้อไข่มาเจียวก่อนนะ ตำจะตำไว้ก่อน นี่ นี่ทุกคน เดี๋ยวโชว์หน่อย โชว์หน่อยนะคะ นี่เห็นไหม นี่อันนี้นึ่งผัก อันนี้ผักกาดดอง อันนี้ส้มตำค่ะทุกคน ส้มตำเห็นไหม นี่ นี่ อันนี้ผักลวก กะหล่ำนี่ กะหล่ำนี่ กะหล่ำพูดถึงนะ ถ้าเรากินดิบ มัน มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเรากิน ก็คือหิวก่อนจะไปซื้อ ว่าจะไปซื้อไข่มา ว่าจะไปซื้อไข่มา มาทอด ดูสิ อืม หวาน กะหล่ำก็หวาน อืม ขาตั้งไม่ยักก็เอามาแหมแม่น้อยนะแปลกคน นี่เห็นไหมคะ มันหิวแล้วเนี่ย ว่าจะไปซื้อไข่มาเจียวนะเนี่ย อันนี้ อ่า กระเทียม ปลูกแล้วอัน ไอ มันเป็น น้อยๆนะ ปลูกไว้กินเฉยๆ เนี่ย ไม่ไม่ซื้อของเข้าตู้เย็น เพราะเราจะเดินทางแล้ว ถ้าสมมุติเราซื้อใช่ไหม มันก็เน่าแน่นอน เพราะไม่มีใครกิน กินก่อนหิว อืม เมื่อเช้าก็กิน ก็แซ่บหรอวะ รู้สึกว่าแม่น้อยจะเอาไก่ ไก่ไว้ตรงไหนวะ ไก่ย่างไหม ใส่ถุงไว้ ไม่รู้ว่าไปไว้ไหนแล้ว เรา เรากินไม่หมดไง ก็เลย โอ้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  สะเพร่าไป ไม่ได้เอา เอาอะไรอ่ะ อันนี้เหรอเห็นอันนี้ใช่ไหม ถ้วย กินก่อน มันหิว ว่าจะไปซื้อกับ ซื้อไข่อ่ะ ว่าจะเอาไข่มาเจียวกิน นี่ข้าวเหนียว นึ่งเมื่อวานนี้ ยังเหลืออยู่อยู่กล่อง ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีใครกินนะ แม่น้อยก็เอาไปให้กา ให้นกให้กากินหน้าบ้าน เพราะเราเก็บไว้ในบ้านมันจะขึ้นรา อืม อันนี้ผักลวก ผักนึ่ง นึ่งเอา ไม่กินดิบ กินอย่างนี้ก่อนเนาะ มันหิว หิวสั่นเลย嘛อือหือ ชอบ อันนี้คะน้า ซื้อมาผัดน้ำมันหอย ก็เลยเหลือก็เลย เอามาลวก มานึ่ง ถ้าไปซื้อของเข้าตู้เย็น เราไม่อยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเราจะกลับวันไหนกันแน่ เจอกันที่กรุงเทพนะคะทุกคน อืมกะหล่ำ นึ่งหวานดี ร้านขายปลาก็อยู่ใกล้ๆนะ ซื้อมานึ่งจากกะหล่ำคงคงอร่อย แต่ความขี้เกียจของคนเนาะ ขี้เกียจเดิน ผักกาดดอง เสียงเขาซ่อมรถ อืมหลานเหรอ แบงค์เหรอ ปิด หลานชายไปทำงาน มาเด้อมาเด้อ ขอบคุณนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ลุงป้า อืม อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองนา สวัสดีนะคะ มาทาน มากินตำมะฮุ่งน้ำกันเนี่ย กินตำมะละกอเนี่ย อืม เออ อย่าลืมนะคะทุกคน เมื่อวานเขา วันนี้เขาไปดูคลิปคุณอนุวัฒน์ คลิปหรือแกไลฟ์สดดูย้อนหลัง แกก็พูดเรื่อง จำปาดงเนาะ คนออกไปแล้วก็ออก คนอยู่ก็อยู่ ใครอยู่ได้ก็อยู่ ใครอยู่ไม่ได้ก็ออกไป อืม ไปทำมาหากินอย่างอื่น อยู่ตรงนั้นไม่มีรายได้ พอ จุนเจือครอบครัวก็ออกไป เขาก็ไม่ว่า เต็มใจ ไปทำมาหากิน เสือพาไปเสือพามาก็อยู่ฮ่องกง เห็นเขาทำคลิปอยู่ฮ่องกง ได้ไปดูคลิปเขาอยู่ โอเค แปดนาทีแล้ว นะก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก ทั่วโลก อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย เอฟ ซี ลุงป้า เพื่อนๆ ยูทูบ ด้วยกันลูกๆหลานๆ แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าวทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ กินส้มตำอร่อย นี่ หนึ่งผัก แต่ไม่มีกับ ขี้เกียจออกไปซื้อ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น